โอ้ยลูกชายแม่นอนน่ารักจังเลยลูก กวนพี่เขาลูกอย่ากวนพี่เขา เข้าตัง เข้าป้านอย่าไปกวนลูก พี่โชกุนกำลังจะนอน พี่โชกุนนอนอยู่ลูก ห้ามกวนพี่โชกุนกับพี่ข้าวต้มนอน ห้ามกวนนะ เด็กๆ แม่สลับสับเปลี่ยนถ่ายคลิปมาให้ดูกันหมดนะคะ เด็กๆทั้งบ้านเนี่ยทุก FC ทุกท่านก็จะได้เห็นกันหมดนะคะ แม่ก็ต้องหาเวลาแบ่งปันให้กับคนโน้นคนนี้ให้เขาให้ครบนะคะ เด็กๆอยู่กันยังไง ข้าวต้มอุ้ยนอนนะพุงห้อยอะลูก โชกุนครับอาเฮียของแม่ลูก นอนอะลูกอะ นอนสบายเลย เออ นอนบนจักรแม่ <laughs> เครื่องทำมาหากินแม่ ตังสุดหล่อ เหนียวครับ เหนียว เหนียวสุดหล่อของแม่ อยู่นี่กันนะลูก แม่ไปดูพี่ดำก่อนนะ แม่ไปดูแลพี่ดำก่อน พวกหนูเก่งอยู่แล้ว ไม่ต้องอะไรมากนะลูกนะ นอนกันสบาย เดี๋ยวแม่ไปดูพี่ดำก่อน ดูแลพี่ดำก่อน ป้อนข้าวป้อนน้ำพี่ดำก่อน ข้าวตังขี้อ้อน <laughs> เล่นกล้อง อุ้ย หันตูดบังเขา ปั้น ข้าวเหนียวข้าวปั้นข้าวตัง ข้าวตัง <laughs> มันจะเข้ากล้องเหรอลูกเอ้ยข้าวตังจะเข้ากล้อง ตามตลอดเลย จอม <laughs> จอมมันดูดำเหรอฮะ จอม จอมครับ จอมสุดหล่อครับ อากาศไม่ร้อนอากาศดีฝนตกเอ้าเข้าตัง <laughs> มีห้องลับ <laughs> ห้องลับให้เข้าให้โชกุนเข้าไปเล่น <laughs> เวลาเอา คู่อริออกมาจะได้มีที่กำบัง เห็นไหมโชกุน คุณครับ คุณสุดหล่อ <laughs> เลิกเดินแบบแล้วเหรอฮะ โอ้ เลิกเดินแบบละ เออ ไม่เดินแบบละ ขี้เกียจเดินละ <laughs> นึกว่าจะเดินแบบ จอมเอ้ยจอม จอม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  <laughs> โอ้ย